ราศีมีนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณเนี่ย
อ่า
นะเอาดีไม่ได้เนี่ย
ในตอนนี้เหรอ
อ่ามันก็ในปีนี้
ปีนี้
เราใช้ก็ปีนี้
ครับ
ถ้าเอาดีไม่ได้เนี่ยคุณจะมีปัญหาชีวิต นะครับ
ครับ
ถ้าคุณเอาดีไม่ได้ในปีนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ไป
เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปคุณพูดถูกต้องพูดได้ดีมากตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า ดาวราศีเกิดคุณเนี่ยไอ้ที่คุณไปอยู่ในราตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ย
ที่เขาบอกว่าจะดีจะดีเรื่องการเงินอ่ะมันยังไม่ด
อ่ะมันมันดีไม่ได้หรอีกครับมันดีไม่ได้เพราะมันยังโดนพิษอยู่
อ่า ครับ
โดนโดนพิษนาคอยู่
แล้วซ้ำร้ายนะ
อ่า
ช่วงนี้เงินหมดด้วย
อ่า
เพราะว่าก่อนวันที่ห้าเนี่ย ไปอยู่เป็นนิดนะฮะ เอ้ย ไปอยู่เป็นประที่ราศีมิถุน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ดาวราศีเกิดคุณเนี่ย ยังไม่ดี
ครับ
มาเริ่มดีเมื่อไหร่
ห้ามิถุนายน
เมื่อละห้ามิถุนายนเขาตัดระหว่างจันทร์ไปอยู่ในภพอะไร ภพปุตตะ
งานใหม่ๆจะเสร็จ
มีมีมาตรฐานเป็นอะไร
มหาอุด
เป็นอุด
อ่า
ถ้าเกิดไม่ดีแล้วก็ตั้งแต่วันที่ห้าไปเนี่ยถ้าไม่ดีนะ
ครับ
คุณไม่สมควรเป็นมนุษย์แล้ว
โอ้โห ไม่ต้องหนักขนาดนั้น
เออเอาให้หนักเลย
เหรอ
เพราะอะไรเพราะว่าตัวเองนี่แข็งแรงมาก
ครับ
นะครับแข็งแรงมากเป็นอุด
ครับ
แข็งแรงที่สุด
แข็งแรงที่สุด
อ่า ดาวพฤหัสตัวไหนเนี่ยที่เคยสังเกตมาเนี่ย
ฮะ
อยู่ตรงไหนก็ไม่เท่าอยู่ตรงนี้
อ
ผมบือกคุณเลยนะไม่มีไม่เท่าอยู่ตรงนี้
ม ครับ
นะครับ ทำไมถึงทำไมถึงต้องอยู่ตรงนี้ทำไมเกษตรไม่ดีเหรอ
เออ เกษตรมีทั้งสองช่องไม่ดียังไง
อ่า อ่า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  ไม่เหมือนกัน
นะ ต้องตรงนี้เลยเหรอ
ต้องตรงนี้
อธิบาย
อ่า ก็คอยสังเกตเอา
โอ้โห นึกว่าจะได้ความรู้ ให้ไปสังเกต
อ่า
อ่ะ
สังเกตเอาว่าดาวพฤหัสตรงนี้เวลามันทำงานเนี่ยมันให้คุณ
ครับ
มันให้คุณแรง มันให้คุณแรง
อืม
เพราะอะไร น่าจะเป็นต้นธาตุ
อ๋อไปอยู่ในต้นธาตุ อ๋อจริงๆ
อ่า
เพราะดาวพฤหัสทั้งเกษตรทั้งสองดวง
อ่า ได้
ไม่ได้อยู่ในต้นธาตุนะ
อันนี้เป็นปลายธาตุ
อ่า
นะครับอันนี้มันปลายธาตุอันนี้มันต้นธาตุ
ครับ
เมื่ออยู่ต้นธาตุเนี่ยเป็นไง
ต้นธาตุน้ำเลยนะอืม
อ่าเห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยมันเลยมีผมสังเกตเอานะ
ครับ
ว่ามีกำลังมาก
ครับ
แล้วก็ เวลาพระราชอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เคยสังเกตเอาว่า ส่วนมากจบจากปริญญาโทเมืองนอก
อ๋อ
อาจารย์บอยสมัยก่อนนี่ยี่สิบปีที่แล้วเมื่อ
ถ้าจบเมืองนอกมานะ
ปริญญาโทนี่
โอ้โห
โอ้โหฟังแล้วนี่มันสะดุ้งเลยนะอาจารย์บอยนะ
เห็นเขาไหวนะ
ใช่ไหมมันเตะต้องไหว้เขาพูดอย่างนี้เลยนะเออต้องไหว้เลย
เออเห็นต้องไหว้เลยอ่ะโอ้โหเป็นผู้มีมานะบากบั่น
โอ้
เราเรียกกันว่ามหาบัณฑิต
อ่า
อ่า
จบปริญญาโทเมืองนอกนะ
ครับ
นี่ฟังแล้วเนี่ย
นี่แปลว่าคุณไปเจอมาใช่ไหมเนี่ย
ก็สังเกตเอา
อ่า
สังเกตที่ว่า ผ่านดวงมาเยอะ
ครับ
ดูดวงมาเยอะสังเกตเอาว่าผู้ใหญ่อ่ะจะมีพระหัตถ์อย่างเงี้ยแล้วคนที่จบปริญญาโทเมืองนอกจะมีพระหัตถ์อยู่ตรงนี้ก็สังเกตเอา
เหรอ ผมจบปริญญาเอกผมมีตัวหนึ่งเหมือนกันตรงนี้อ๋อ
อะไรอ่าอ่านี่
อ่า
นะฮะก็เดี๋ยวนี้ปริญญาเอกอ่ะ
อ่าสมัยนู้น
หรือเป็นศาสตราจารย์ไอ้รุ่นสมัยสามสี่สิบปีห้าสิบปีที่แล้ว
นั่นได้ปริญญาโท
อ่าปริญญาโท
อ่า
แล้วก็มีไอ้ก็มีกำลังมากอะไรมากเพราะนั้นตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันก็มีกำลังมาก
ครับ โอ้โห ถ้ากำลังเรียนกำลังสอบนี่ได้เลยนะ
อ่า อ่า
เออ
มีกำลังมากอะไรมาก
ครับ
มีความแข็งแกร่งว่ากันเถอะใช้ว่ามีความแข็งแกร่ง
ครับ อย่างนี้ต้องไปบอกคนที่จะขึ้นสอบปริญญาเอก
อ่า
ให้สอบช่วงวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
อ่า
นะถ้าไปสอบช่วงนี้ได้แน่
อืม
อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวเราเองเนี่ย
ฮะ
เมื่อไปอยู่ตรงเนี้ย เวลาไปอยู่ตรงนี้แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ออกอาวุธถนัดถนัดถนีได้มากขึ้นอะไรขึ้น
อ่าคล่องแล้วล่ะเพราะว่าพ้นพิษแล้ว
นะครับ แล้วก็คุณก็จะใช้คำว่าเป็นราชาโชคเนี่ยได้ได้ได้เต็มพูดเต็มคำนะครับอันนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย
โอ้โหยาวเหยียดเลยนะ นะฮะ
จะเกิดอะไรเกิดดอกเกิดผล
อาจารย์ยี่สิบสอง ดีขึ้นไปอีก
ทำไม
อ่ะดาวพฤหัสมาอยู่ที่ราศีสิงห์
อ่า มันอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมันอยู่ในภพอริ
อ๋อแต่ได้ตำแหน่งดีอ่ะได้ได้ได้
อ่า เลิกดี
เลิกดีแต่ว่าตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า ก็ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ทำไมรู้ไหม
ก็ชนะศัตรูนะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวภพอริไปถึงอะไรโครงการกู้หนี้ยืมสินได้
อ๋อ
นะครับอันนี้มันก็มันก็ดีคนละอย่าง
นะ ครับ
เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสตัวนี้มีสองสถานะ
ครับ
นอกจากเป็นตัวเองแล้วเป็นอะไรด้วย
เป็นการงาน
เป็นการงานด้วย
ครับ
มันก็ระบุเลยว่า นะครับเรื่องตัวเองกับการงานตัวนี้ดีเยี่ยมใช้ก็ดีเยี่ยมนะครับเนี่ยนะ
ดีเยี่ยมดีเยี่ยม โดยเฉพาะวันที่ห้าถึงยี่สิบสอง
อ่า เพราะนั้นนี่เราต้องเข้าไปในหัวข้อว่าอะไร
ฮะ
ตัวเองกับการงานดีเยี่ยม
งาน งานรุ่งสุดๆอ่า
อ่า ต้องใช้ว่าตัวเองกับการงานดิ
ตัวเองเขาเขาว่าตัวเองเขาไม่ค่อยรู้
ตัวตัวคุณอ่ะ
<laughs> มึงอะไร
อ่า อ่าตัว อ่า
อ่า
ตัวเองอ่ะ
อ่านะ
อ่ากับการงานดี
นะงานรุ่งงานรุ่ง
อ่า แล้วก็
ฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
เป็นยังไงครับอาจารย์
ตัวเราเองไปอยู่ในเรือนการเงิน
ฮะ
ก็ต้องได้เงิน
ครับ
นะครับหรือได้สิ่งที่ได้มา ดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะ อยู่กับพระศุกร์เพน
ฮะ
มันก็บอกเลยว่าคุณจะต้องได้เงินใหม่ๆเกิดขึ้น
ได้ได้รายได้ใหม่ๆ
อ่ามีรายได้ใหม่ๆมีเงินใหม่
อ่า ครับ น้อยหน่อยแต่ก็แต่ก็ได้เยอะ
ๆครับ
อ่าน้อยน้อยน้อยก็ถือว่าได้
แต่ยังไงก็ต้องถือว่าได้เงินนะครับในในรอบเดือนมิถุนายนอันนี้
อ่า ครับ
อันนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ฮะ
แต่ส่วนที่ไม่ดีนี่เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการอะไร เรื่องเกี่ยวกับการใช้รถ การใช้รถเนี่ยตัวนี้ไม่ดี การเดินทางไม่ดี
ครับ เดินทางไม่ค่อยดี
การเดินทางไม่ดี ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนี่ย
ฮะ
นะ ก็ดี นะครับ แต่มีจุดเสียอยู่ เรื่องเดียวก็คือว่าวันที่เท่าไหร่สิบแปด
สิบแปด
มีจันทร์ดับอยู่ เพราะนั้นนี่
อาจจะมีปากเสียงได้
เรื่องเกี่ยวกับ การพูดการจากับคนในครอบครัว
ครับ
กับคนรัก
ครับ
ก็ต้องใช้ภาษาดอกไม้ครับพูดคุยกันอะไรกันนะฮะ
ฮะคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
อ่า ก็แบบเดียวพรรคก้าวไกลกับพรรคอะไร เพื่อไทย
เพื่อไทยคุยกันดีๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนแต่คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
คุยกันดีๆเออคุยกันดีๆเออคุยกันดีๆนะครับอันนี้อ่า
นะฮะ มีอะไรอีกครับอาจารย์
ก็ก็ก็เรื่องงานเรื่องงานดีตัวเองดีเงินดีเออโอเคนะครับอันนี้นะครับ
งานเงินบ้านเงินงานบ้านเมียโอเคแล้วนะฮะครบถ้วน อ่าก็ยืนยันนะครับว่าคนราศีมีน ได้เป็นราชาโชคแล้ว
ครับ
นะครับ
แต่คนราศีมีนมีอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ที่ว่าสามารถไปสู้กับเขาในโลกนี้ได้
นะ
นะครับ
มีเป็นโรคมีโรคอื่นอีกเหรอ
เอ้า คนรู้เปล่าว่าคนไทยที่จะไปสู้เขาได้มันมีไม่กี่อย่างนะ
คือ
เป็นนักมวย
อ่า
เป็นนักกีฬาบางชนิด
อันนี้เขาต้องต้องเป็น
อาหาร
อ๋ออุ้ยเมืองไทยมันเมืองอาหารอยู่แล้วนะ
อ่ะถึงบอกให้ฟังว่า
ฮะ
ไปดูซะ
ว่าเราทำอะไรอร่อย
เออ
อ่า
ไปดูหนังสิ
เอาฮังเกอร์ฮังอ่าฮังเกอร์
เออไปดูสิ เห็นไหมราศีอื่นผมไม่พูดผมมาพูดราศีนี้เพราะอะไร
อ่า ก็คุณยังอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยขนาดคุณไม่ใช่อ่ะ
อ่าเห็นไหมแต่ทำไมราศีอื่นผมไม่พูด
อ่าเพราะราศีนี้มันเหมาะกับการทำอาหาร
ถูกต้องราศีเนี้ยถ้าทำอาหารแล้วเนี่ยมันไประดับโลก
อ๋อ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยถ้ามีฝีมือนะ แรงไอ้คุณขาดอะไรคุณขาดแรงบันดาลใจหรืออะไรเพราะคุณหิวไม่พอ
อ๋องั้นไปดูฮังเกอร์
ใช่ถ้าคุณหิวเนี่ยพอถ้าคุณไม่หิวไม่พอมันไปไม่ถึงนะ
คุณ แม่นี่คุณเอาจากหนังมาพูดเลย
เลยเออก็หิวไม่พอไง
โอเค
หิวไม่พอ
หิวไม่พอแม่แล้วบอกว่าอย่า
หิวไม่พอ
spoil อย่า spoil นะ หิวไม่พอซะแล้ว
เออหิวไม่พอนะครับ
นะอ้าวนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ถ้ากระทรวงพาณิชย์รู้นะครับ
อ่า
จะส่งพ่อครัวแม่ครัวไปต่างประเทศแล้วก็เอาคนราศีมีนไป
อ่า นี่ กระทรวงวัฒนธรรม
อ๋อ
กระทรวงอะไรก็ได้ถ้ากับผมเป็นรัฐมนตรีนะอาจารย์บอยโอ้โหผมหาเงินเข้าประเทศมันเท่าไหร่
ครับ อ๋อนะ
นะ ผมเอายายฝายผัดไอ้
เอาเจ๊ไฝนะเจ๊ไฝผัด
บานาน่านี่แหละ เออ
ผัดไข่ไข่เจียว
แล้วก็ทำไมรู้ไหม
ฮะ
ในหนังมันบอกอยู่อย่างหนึ่ง
อย่าไปบอกเดี๋ยวคนเขายังไม่ได้ดู
ทำไมรู้ไหม
คือ
ไอ้อะไรก๋วยเตี๋ยวงองแง
เออโอ้ยอันนี้ดังมากเมนูนี้มีคนทำเยอะเลย
เหรอ
โอ้
มันไม่มีอะไรนะมันใช้มันใช้ มันใช้อะไรใช้ไอ้ อ่าไอ้อะไรวะไอ้ไอ้หมูหยองใช่ไม่ใช่หมูหยองใช้อะไรนะ กุนเชียงเออใช้กุนเชียงแล้วก็แล้วใช้เต้าหู้
เออนะ งองแงเลย
เออก็จะงอแงเนี่ยก็จะงอแงเนี่ย
อ่า ตอนนี้มีคนทำเยอะมาก
เหรอ
เออจะกลายเป็นเมนูเด่นของประเทศไทยไปแล้ว
อ่า
ไม่แน่นะหนังเรื่องนี้
แล้วเป็นเมนูไประดับโลกได้นะ
ไม่เรตติ้งมาขนาดนี้นะไม่แน่อาจจะแซงผัดไทยนะ
อ่าใช่ถูกต้องเป็นไปได้
เออ ไม่แน่นะซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
นี่ นี่ก็ยังคิดเลยว่า
ฮะ
เราเนี่ยจะหาคนมาทำไอ้นี่สักคนเนี่ยมาทำกินอ่ะ
เปิดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไอ้งอแงเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวงอแงนะครับไอ้นี้
อ๋อก๋วยเตี๋ยวงอแง